พี่ครับการเรียกน้องๆชุดนี้มาเป็นไง
ก็น้องๆชุดนี้นะคะก็เป็นทั้งเด็กที่เคยผ่านเกมกับเรามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นน้องๆจากแคมป์ Talent ไอ ดี นะคะก็คือการค้นป่าหาชบาแก้วนะคะซึ่งเป็นโครงการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว เอ่อเราเชื่อว่า เด็กๆสองกลุ่มเนี้ย ซึ่งจะมารวมกันเนี่ยเราถือว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นอนาคต นะคะของฟุตบอลหญิงนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดอายุที่น้อยนะคะแล้วก็เตรียมทีมที่ค่อนข้างจะเป็นการเหมือนกับการให้โอกาสเด็กทั้งประเทศไทยนะคะซึ่งก้าวเข้ามาสู่จุดนี้ค่ะ
น้องๆหลายคนต่อยอดมาจากชิงแชมป์อาเซียนครับ มีมองความสำคัญในเกมนี้
เอ่อซึ่งทุกๆรายการนะคะเราเริ่มมีแมตช์ friendly match ตั้งแต่อยู่ที่เวียดนามนะคะแล้วก็มาต่อในชุดชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็จะมา รอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียซึ่งเรามองว่าเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะมีความกระหายในชัยชนะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เรามีเวลาประมาณสิบวันครับกับการเก็บตัวที่นี่พี่อยากเห็นอะไรจากน้อง
เอ่อที่อยากเห็นเลยคือความเข้าใจในทีมแท็กติกนะคะแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมนะคะแล้วก็การเล่นในเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบของการเล่นแบบ team spirit นะคะเป็นเด็กทุกคนมีหัวใจเดียวกัน
จากเติร์กแล้วก็เนปาลครับมองไงบ้าง
ก็เป็นทีมที่ดีทั้งคู่นะคะซึ่งเรา เอ่อ เนปาลเนี่ยเราเห็น เห็นการเล่นแล้วแหละนะคะในการดูวิดีโอของการแข่งขันนะคะแต่เติร์กเนี่ยเรายังไม่เห็นก็ถือว่าประมาทไม่ได้ทั้งสองทีมนะคะก็จะทำงานให้หนักนะคะเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ
เป้าหมายครับกับน้องๆชุดนี้กับการแข่งขัน
ถ้าถามว่าการแข่งขันก็ต้อง บอกน้องๆตั้งแต่ตอนที่เราเริ่ม เริ่มทำงานมาด้วยกันนะคะเป้าหมายเราคือเป้าหมายเดียวคือเราก็อยากไปฟุตบอลโลก นะซึ่งก็บอกน้องๆมาตลอดนะแล้วก็น้องๆทุกคนทำงานอย่างหนักแล้วก็มีก็เรียกว่ามีความตั้งใจที่ดีมากๆมีทัศนคติที่ดีซึ่งชื่นชมน้องๆมาโดยตลอดอยู่แล้วซึ่ง เอ่อเราต้องการผ่านเข้าไปสู่รอบ qualify นะคะแล้วก็ต้องการเป็นสี่ทีมที่ดีที่สุดของการได้เป็นตัวแทน เอเชียเพื่อก้าวเข้าไปสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกนี่คือเป้าหมายของชุดนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับกับการได้แข่งขันที่ประเทศไทยในบ้านเรา
ค่ะก็อยากให้แฟนๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันเยอะๆนะคะในนามตัวแทนเยาวชนหญิงทีมชาติไทยนะคะน้องๆเขาก็จะทำหน้าที่ของตัวเขาเองนะคะอย่างดีที่สุดอย่างแน่นอนก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ดูผ่านไลฟ์สดด้วยค่ะ